แต่ดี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 มัน
คุงทำอะไรอยู่ครับ
จำบาดีดี
ทำปลากระเบนเหรอ อ๋อ ปลากระเบนทำแบบนี้เหรอ
จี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 
อืม
จี จีจีจี จี จี อาหารมามาด้วย
อ๋อมีหางอันนี้มีหางปลาด้วยเหรอ
อาหารเป็นหาง อืม
อันไหนคือหางปลา
อันนี้
อ๋อ อันนี้คือหางปลา
แล้วก่อน อันนี้อยู่ข้างๆอันนี้อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้อยู่ตรงนี้ทางนี้
อืม
หันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้
อืม
เอ้วมีสีแดง
สีแดง
สีสีแดงสีแดง
มีสีแดง มีสีแดง มีสีอะไรอีก
แล้วก็สีแดงนั้นน่าบุญ นี่สีแดงอีกดีลุย
อืม สีแดงอีกเยอะแยะเลย
ข้างๆกันจึงฟอลูด
โอ้ เป็นพ่อลูกเหรอ
นี่ตัวนี้นะนี่ ที่แบบนั้นตัวนี้ เอ้าให้ดีอ่ะ
ไม่ได้ตีแม่แค่สะกิด
จีจีอะไรอ่ะ
ก็สะกิดหนูเฉยๆไง
เอาไหนฉันก็ต้องจีกี
เมื่อกี้ให้มาคุ้งเปลี่ยนท่านั่งไงครับ
ไหนฉันก็ต้องจีกินนะ
อืม
เอ๊ะส่วนไหนอ่ะ
สวย
นี่ดีประมาณด้วย
อ๋อ นี่คือปากปลากระเบนเหรอ
นี่ตา
อ๋อ นี่ตา
ตามันก็ลุกข้างบน
โอ้ ตาอยู่ข้างบน
แต่ แต่ปากมันก็ลุกข้างด้านนี่
อืม
แต่ตาได้ต้นสันดอกปาจีปีบันดีตาอีตา ไหนตา
อืม อ๋อ นี่ตา
แล้วส่วนตาตรงนี้ อันไหนอ่ะโอ้ย อันไหนอ่ะ ไอ้ไอ้มันที่ดูตรงนี้อ่ะอ๋อ เอ๊ะจี๊ จี๊จี๊ อันนี้ได้ต้องอด เอาปัดทีวี
อ่ะ
นี่
เสร็จแล้วเหรอ นี่ปลากระเบนใช่ไหม
ใช่ แต่จริงปาทีวี
ปลากระ
แบบนี้แล้วต้นโดด
อืม อ๋อนี่ปลากระเบน
แล้วก็ได้ต้น
ปลากระเบนมีชื่อไหม
ไอ้หิน ดีที่อันนี้อ่ะ
อืม มีแค่อันนี้ ปลากระเบนไม่มีชื่อเหรอครับ
ดีที่อันนี้
มันชื่ออะไร ปลากระเบนชื่ออะไร
ชิด
คิด
ชิด
ปลากระเบนชื่อคิด
ชิด
ชิด อืม
ชิดอันนี้
อ๋อปลากระเบนชื่อชีส
ตัวแต่แบบนี้มันจะไปที่ดินจริงๆนะจริงๆ
อ๋อจริงๆครับเป็นปลากระเบนจริงๆครับ
เห็นไหมเป็นปลาที่ดินจริงๆ
เก่งมากเลย น้องมาร์คเก่งมากเลยมีปลากระเบนจริงๆด้วย
นี่คือ นี่มันมีข้อกระดูกตัวนี้สองอัน
อืม
อย่างเขาได้ดูปฏิทินเด็กดีดู
ครับ
ปฏิทินต้นฝักกุนกุน แล้วหางมันก็ตัวแข็งๆนะ นี่หัวมันก็แข็งแข็งเหมือนกันแต่ แล้วหางตัวนี้ของมันอ่ะมันก็ดิ้นดิ้งนิ่งมากๆอย่างหางหนูนี่ หนูก็นิ่ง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 
อืม ปลากระเบนเสร็จหรือยัง
ที่ไปรู้แล้ว
อ่ะงั้นบ๊ายบายทุกคนหน่อยเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย